วิธีจีบคนรักเก่า การกลับไปจีบคนรักเก่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก เพราะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจมีบาดแผลที่ยังไม่หายดี เราจะมาพูดถึงวิธีการที่เหมาะสมในการกลับไปจีบคนรักเก่าอย่างมีศิลปะ หนึ่ง ก่อนจะกลับไปหาคนรักเก่า ควรถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการกลับไปเพราะอะไร เพราะเหงา หรือเพราะยังรักจริง ถ้าคุณเพิ่งจะเลิกกัน ให้เวลาตัวเองได้เยียวยาและเติบโตจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมา สอง เริ่มติดต่อแบบธรรมชาติ เช่นการทักทายแบบเป็นมิตร ไม่กดดัน โดยเริ่มจากการถามสารทุกข์สุขดิบ หรือแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจที่คิดว่าอีกฝ่ายอาจชอบ สาม เมื่อได้พูดคุยกัน ให้เป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังความรู้สึกและมุมมองของอีกฝ่าย โดยไม่รีบด่วนแก้ตัวหรือโทษอีกฝ่าย สี่ หากความสัมพันธ์ก้าวหน้าขึ้น ลองเปิดใจคุยถึงอดีต พูดถึงปัญหาในอดีตอย่างตรงไปตรงมา เพื่อหาทางแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำ ห้า แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะคำพูดอาจสวยหรู ควรแสดงให้เห็นว่าคุณได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น สุดท้าย จงเคารพการตัดสินใจของอีกฝ่าย หากเขาไม่ต้องการกลับมา คุณต้องยอมรับและก้าวต่อไป